ทำเมนูซุปสาหร่ายไว้ทานกันค่ะ สบายท้องอยู่ท้องด้วย กินตอนเย็นนี่คือดีมาก หรือจะทำกินตอนวันฝนตกพรำๆก็ได้นะ ดีมาก อุ่นท้องมากค่ะ วัตถุดิบที่ลีใช้นะคะ ก็จะมีเห็ดหอมนะคะ แล้วก็มีต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ มีสาหร่ายวากาเมะนะคะ ไข่ค่ะ แล้วก็ ผักกาดขาวนะคะลีเลือกใช้ตรงที่มันเป็นใบนะ เวลาทานมันจะได้นิ่มดีนะคะ นำส่วนผสมนะคะมาใส่แล้วก็ต้มค่ะ ต้มผักให้นิ่มประมาณหนึ่งนะ แล้วก็ พอผักนิ่มเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ ไข่เนี่ยให้ใช้กระชอนนะในการที่เอาใส่ เพราะว่ากระชอนมันจะช่วยให้ไข่มันนุ่มนะคะ เหมือนแบบกรองไข่มาหนึ่งรอบอะแล้วก็เอามาใส่นะคะ มันจะทำให้ซุปอะดูเนียนน่าทานมากค่ะ นี่ค่ะลีก็ใช้กระชอนแบบนี้นะ แล้วก็ทำให้ไข่มันทั่วหม้อนะคะ ไข่ก็จะสุกก็จะเป็นซุปไข่ใส่สาหร่ายแบบนี้เลย หรือใครจะเอาไปทานคู่กับน้ำจิ้มซุกี้ก็ได้นะ บางทีลีก็เอาไปทานคู่กับน้ำจิ้มซุกี้นะ อืม หรือว่าจะซดเลยก็ได้ ปรุงรสด้วยสามเกลือนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะ ด้วยความที่ในผักอ่ะมันมีความหวานอยู่แล้ว เราก็เลยไม่ต้องใส่น้ำตาลหรือสารให้ความหวานอะไรเข้าไปนะคะ แค่นี้แหละก็จะได้แล้วค่ะ ซุปไข่ใส่ผัก เอ๊ะ หรือซุปสาหร่าย หรือซุปอะไรเรียกว่าอะไรดีคะ คอมเมนต์บอกหน่อยนะ <laughs> ไปลองทำตามกันได้นะคะ ยังไงก็ฝากกดใจกดติดตามให้สำลีด้วยนะ เดี๋ยวสำลีจะมาแชร์เมนูอาหารแบบที่ทำง่ายๆอีกนะคะ